สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Random นะคะ Weekly Guidance นะคะ ไกด์ไลน์นำทางนะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้เข้ามาฟังเนาะ ไกด์ไลน์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ สิ่งที่ไพ่นะคะอยากแนะนำก็คือ การที่อาจจะต้องหาเวลานะคะมาพักผ่อนเนาะ เออหลายคนอาจจะเป็นโอกาสดีๆก็ได้นะคะที่จะได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะไปพักผ่อน นะคะ เอ่อหยุดนะคะ ที่จะเขาเรียกว่าอะไรมุ่งไปข้างหน้าเออ งานการอะไรก็ตามแต่ที่คุณแบบคิดเตรียมการเอาไว้อย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือเหมือนกับสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือให้ชะลอไว้ก่อนอืมช้าไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนนะคะแล้วก็หาเวลาไปพักผ่อนนะคะบางคนอาจจะได้ไปต่างจังหวัดบางคนอาจจะได้ไปพักผ่อนต่างประเทศเนาะเดินทางท่องเที่ยวอืม ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะเออให้พักให้ผ่อนเยอะๆนะคะ เอ่อแล้วไอเดียต่างๆเนี่ยก็จะไหลเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนเนาะหลายคนอาจจะมีการรวมตัว meeting สังสรรค์นะคะเพื่อนฝูงอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อการให้อยู่อยู่นิ่งๆเฉยๆสักระยะหนึ่งเป็นสัปดาห์ที่อาจจะยังไม่ต้อง action ทำงานทำอะไรเยอะยังไม่ต้องแบบ แผนการที่คุณมีแล้วอยากที่จะ ทำมันให้สำเร็จอะเหมือนกับให้รอนะคะให้รอเวลาไว้ก่อนเนาะ ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนชาร์จแบตอะไรประมาณนี้นะคะนั่นคือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาแล้วในช่วงเวลาที่คุณพักผ่อน meeting สังสรรค์ชิลๆสบายๆนี่แหละ นะคะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้ไอเดียต่างๆจากจักรวาลนะคะหลั่งไหลเข้ามาทำให้คุณจะได้ ภาพนะคะอนาคตหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยชัดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเอ่อหนึ่งสัปดาห์ต่อไปนี้ก็ขอให้ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนนะคะแล้วไอเดียต่างๆนะคะไอเดียเจ๋งๆนะคะจะไหลผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเนาะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เหมาะแก่การพักผ่อนท่องเที่ยวสังสรรค์แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่คุณแบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เอ่อขยันขันแข็งทำอะไรนะคะนอกจากให้เวลากับตัวเองได้ ฟื้นฟูร่างกายจิตใจจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกมาหลายคนอาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานฉลองนะคะอย่างที่บอก meeting สังสรรค์เนาะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะเป็นเรื่องของการพักผ่อนเนาะ <coughs> หลายคนอาจจะบอกว่าเสียงหมอน้ำดูแปลงๆเปลี่ยนๆเนาะหมอน้ำ <laughs> ไม่ค่อยสบายช่วงนี้คือก็แต่ใกล้ใกล้หายละหายแล้วล่ะนะคะเหลือแต่เสียงเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงอ่ะทีนี้จักรวาลนะคะอยากจะสื่อสารกับคุณแนะนำกับคุณเนาะเป็นไพ่ชุดนี้นะคะใบนี้พูดถึงว่า ข้อมูลเชิงลึกนะคะก็จริงๆมันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแหละนะคะแผนการในปัจจุบันของคุณอาจจะยังไม่ค่อยขาดรายละเอียดนะคะ เออขาดความชัดเจนหรือว่าขาดรายละเอียดนะคะอาจจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องทบทวนอีกครั้ง เนาะอาจจะมีรายละเอียดที่มันสำคัญที่คุณอาจจะต้องรวบรวมข้อมูลเนาะเพราะฉะนั้น มันเอ่อช่วงเวลานี้ก็อาจจะ เหมือนกับเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่คุณจะได้รวบรวมรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเชิงลึกนะคะหรือว่าในช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนอย่างที่อ่านไพ่ทาโร่เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยช่วงเวลาที่คุณพักผ่อนคุณอาจจะได้รายละเอียดข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะลงมือทำตามแผนหรือว่าตามวิธีการที่คุณคิดมาก็อย่าเพิ่งลงมือทำเนอะรอผ่านหนึ่งสัปดาห์นี้ไปก่อนนะเพราะอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่คุณอาจจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนแผนอ่ะเออแล้วมันทำให้ไอ้แผนที่คุณจะเปลี่ยน จากเอ่อไอเดียที่คุณจะได้รับมาใหม่ภายในสัปดาห์นี้ระหว่างที่คุณพักผ่อนเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณเห็นภาพนะคะที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงชัดขึ้นเนาะชัดขึ้นส่วนใครที่กำลังมองหาอาชีพอิสระหรือมองหาอาชีพใหม่ ก็อาจจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์นี้ทบทวนก่อนแล้วก็ดูก่อนนะอาจจะมีแบบบริษัทใหม่นะคะหรือว่า อาจจะมีองค์กรใหม่อาจจะมีงานเอ่ออาชีพ อิสระใหม่ๆที่คุณอาจจะเหมาะกับคุณมากกว่าเข้ามาให้คุณพิจารณาในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เอ่อช่วงเนี้ย จักรวาลอยากจะขอให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเน้นไปที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขก่อนทำยังไงก็ได้ยังไม่จำเป็นต้องไปแบบ ทำอะไรเยอะอะแต่ว่าขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วคุณจะได้ข้อมูลเชิงลึกอะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้คุณมา เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะอ่ะ ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ surrender นะคะ fear ก็คือการแบบ ยอมจำนนต่อความกลัวการแบบเออ เขาเรียกว่าอะไร คือปลดปล่อยความกลัวออกไปอ่ะเออยอมจำนนแบบเออ ก็กลัวเออแต่ว่าก็ขอให้เราแบบปล่อยมันไปนะคะปล่อยวางปล่อยปล่อยมันไปนะในเรื่องของความกลัวความกังวลเนาะหลายคนเนี่ยอาจจะมีคิดแผนการนู่นนี่นั่นอยากทำอะไรเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่ายังมีความกลัวอะไรบางอย่างที่ฉุดรั้งคุณอยู่เนาะ เอ่อสิ่งที่จักรวาลเนี่ยจะบอกก็คือขอให้คุณปล่อยวางนะคะเรื่องราวที่มันทำให้คุณรู้สึกกลัวนะคะเพราะว่าไอ้ความน่ากลัวนั้นนะไอ้เรื่องราวนั้นมันมาจากความคิดของตัวคุณเองเนาะที่กำลังเล่าให้ตัวเองฟังว่าถ้ามันอย่างงู้นอย่างนั้น เออมันแบบกลัวไปล่วงหน้ามันเกิดจากความคิดของคุณเองเนาะซึ่งมันไม่ใช่ความจริงความคิดไม่ใช่ความจริงเพราะฉะนั้นคุณกำลัง เอ่อโดนความคิดของคุณเองนะคะแบบกล่อมคุณนะด้วยความกลัวอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็โฟกัสนะคะที่อะไรก็ตามแต่ที่คุณทำสำเร็จวันละนิดวันละหน่อยนะก็จะทำให้คุณแบบค่อยๆก้าวออกจากความกลัวได้เนาะ เออประมาณนี้นะคะหลายคนก็มีความกลัวในการเปลี่ยนแปลงเนาะก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่า การเปลี่ยนแปลงของคนเราบางที ถ้าเราต้องไปในที่ที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างนะคะแต่การที่จะก้าวออกจากแต่การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะถ้าเราไม่ก้าวออกจาก comfort zone นะคะมันก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนาะอ่ะใบที่สามนะคะที่จักรวาลอยากจะแนะนำก็คือ เอ่อ ขอให้คุณเนี่ยฟื้นฟูตัวเองเนาะ เออการการให้เวลากับตัวเองบางคนเนี่ยแบบการให้เวลากับตัวเองเพียงวันหนึ่งเพียงชั่วโมงหนึ่งมันดูเป็นเรื่องที่ยากเรามักจะไม่อนุญาตให้ตัวเองเนี่ย ได้พักผ่อนนะคะ จักรวาลนะคะสนับสนุนและส่งเสริมอย่างยิ่งนะคะให้คุณดูแลตนเองหยุดพัก ฟื้นฟูร่างกาย มันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องฟื้นฟูร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณ ตอนนี้ถึงเวลาหยุดพักหลังจากที่คุณต่อสู้ แบบทำนู่นทำนี่มาเยอะละเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนะคะหยุดพักจากกิจวัตรประจำวันนะคะและมันจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นเมื่อคุณได้พักผ่อนเต็มที่คุณจะชาร์จพลังงานได้กลับมาใหม่เต็มร้อยนะคะ ใช้เวลาเพลิดเพลินไปกับการไปเที่ยวนะคะธรรมชาติที่เงียบสงบหรือทำสมาธิหรือพักผ่อน รับประทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนี่คือสิ่งที่จักรวาลแนะนำและ ไพ่ energyhealing นะคะหรือการเยียวยาตัวเองในสัปดาห์นี้ที่ไพ่แนะนำนะคะคุณอาจจะเลือกวิธี เชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะ connect with nature เอออาจจะใช้วิธีเชื่อมต่อกับธรรมชาติท่องเที่ยวธรรมชาติจะไปทะเลน้ำตกภูเขาอะไรก็ได้นะคะอะไรก็ได้เลยหรือบางคนจะ เอ่อใช้ การบำบัดโดยการเอ่อไปชี่กงก็ได้เนาะชี่กงเนาะไปยืดเหยียดไปแบบ เนาะเนี่ยชี่กงก็ได้หรือว่า ก็ up to you ก็คือตามใจพวกคุณเลยคุณอยากจะแบบพักผ่อนเยียวยาจิตใจจิตวิญญาณคุณด้วยวิธีไหนที่มันคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่จะทำให้คุณรีแลกซ์ได้นะคะก็ทำตามใจตัวเองได้เลยนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นไกด์ไลน์นำทางให้กับทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ